สวัสดีค่ะ จากเพจ B-Home ให้เรื่องบ้านเป็นเรื่องเบาๆค่ะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องกดน้ำรุ่น 138 ค่ะ ในกล่องจะประกอบไปด้วย ตัวเครื่อง สายดูดน้ำ สายชาร์จค่ะ คู่มือภาษาอังกฤษ ขนาดชาร์จจะมีไฟสีแดงขึ้นนะคะ ตัวเครื่องเป็นวัสดุคุณภาพดีเป็นพลาสติก ABS สีขาวนะคะ ปากขวดถังน้ำต้องไม่เกินเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 เซนติเมตรค่ะ สายดูดน้ำยาว 50 เซนติเมตร นำสายเสียบแบบนี้นะคะ แล้ววางที่ปากถังได้เลยค่ะ จากนั้นเปิดปุ่มกด จะได้แบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมติดตามเพจ Facebook B-Home และ Line@ B-Home เพื่อติดตามสินค้าใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆ ได้เลยนะคะ